โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ สี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบเก้า คน บริหารงานโดย นายสุวัฒน์ เอี่ยมอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง และนายชวลิต แวงวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง การนิเทศขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน ผู้เรียนมีคุณภาพ คู่คุณธรรม ตามหลักพุทธธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหลวง มุ่งมั่นที่จะสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และเป็นมิตรสำหรับนักเรียนทุกคน เราเชื่อว่าการศึกษาที่ดีต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยในทุกด้าน มีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด เพื่อปกป้องนักเรียนจากอันตรายทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการกลั่นแกล้ง การดูแลสุขภาพจิต และการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ นอกจากนี้เรายังส่งเสริมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะและความรู้ของนักเรียนในด้านต่างๆ โดยมีการดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด เรามุ่งมั่นที่จะเป็นโรงเรียนที่นักเรียนทุกคนรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหลวง มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการจัดการศึกษาด้วยหลักพุทธธรรม เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี เรามีการจัดกิจกรรมทางศาสนา และการเรียนรู้หลักพุทธธรรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาและการทำความดี เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมตามหลักพุทธธรรม อิทธิบาทสี่ สังคหวัตถุสี่ พรหมวิหารสี่ สู่การพัฒนาองค์กรคุณธรรม จัดการเรียนการสอน เรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และปลูกฝังการรักประชาธิปไตย ส่งเสริมกิจกรรม การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านหลวง มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถเผชิญกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นใจ ในด้านวิชาการ เรามีการพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย และเน้นการเรียนรู้ที่มีความหมาย เพื่อให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มุ่งเน้นยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษา ผลสัมฤทธิ์พิซซ่า และการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต มีการจัดการเรียนการสอนภาษาที่สาม ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ได้ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน บูรณาการการเรียนรู้ สตีม สเต็ม และโคดดิ้ง พัฒนาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เครื่องมือ เอ ไอ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนบนพื้นฐานด้านพหุปัญญา ด้านวิชาชีพ โรงเรียนส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งมั่นที่จะเป็นสถานที่ที่นักเรียนทุกคนสามารถเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์สู่อาชีพในอนาคต ต่อยอดวิชาชีพ มุ่งสู่ดิจิทัลมาร์เก็ตติ้ง และเสริมสร้างวิชาชีพให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn
อืมอร่อยมากเลยค่ะ จะมีรสชาติหวานมันกลมกล่อมของน้ำกะทิค่ะ จะอ้วนยังคะ ยังอ่ะ
โรงเรียนบ้านหลวง มุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน จัดการเรียนการสอนที่เน้นความเสมอภาค และการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่านักเรียนจะมาจากพื้นฐานทางสังคมและเศรษฐกิจใด นอกจากนี้เรายังส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาและการทำความดี เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านหลวง มุ่งมั่นที่จะยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการการศึกษา เพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน เพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพและโปร่งใส เรามีการพัฒนาหลักสูตรและการสอนที่เน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย โครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรามุ่งมั่นขับเคลื่อน เพื่อให้ทุกอำเภอมีโรงเรียนที่มีคุณภาพ และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนได้อย่างเต็มที่